เฮ้ย แม่เข้ามาในห้องน้ำทำไมผมเข้าอยู่นะแม่
แหมอะไรป๊อปฉันแก่ขนาดนี้แล้วแกจะอะไรนักหนา
พี่นิดพี่ทำอะไรอ่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่ พี่ก็แก่แล้วนะ ทำไมทำอะไรแบบนั้นฮะนี่ไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างผู้ชายผู้หญิงเหรอฮะทำแบบนั้นมันเกินไปไหม
ไม่แกดูแม่ผัวแกสิวุ่นวายกับฉันได้ทุกวันเลยนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่จะอะไรนักหนาล่ะ
แต่แบบนี้มันเกินไปไหม เอาไปค่ะ
ตัวนี้ก็สวย แต่ตัวนี้เบียด น่าเกลียดทุเรศแก่ไป
นี่พี่นิดพี่ทำอะไรอ่ะ
อะไรก็ฉันจะออกไปข้างนอกฉันก็แค่ไปดูเสื้อผ้ามาใส่ก็แค่นั้นเอง
แต่นั่นมันเสื้อฉันนะพี่นิดพี่ไม่ควรทำแบบนั้นนะอย่างน้อยก็น่าจะบอกฉันก่อนพี่ทำอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไรไปเรามันเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ยืมนิดยืมหน่อยมันจะเป็นอะไรไปล่ะ ฉันเอาตัวนี้แหละตัวนี้แก่ไป
เฮ้ย
ไปแล้วนะ
พี่นิดเอ้ยพี่นิด อะไรของพี่เนี่ยน่ะ
นี่มันเช้าแล้วนะทำไมถึงยังไม่ตื่นอีก
เฮ้ยพี่นิด พี่ทำอะไรเนี่ยฮะแล้วทำไมจะเข้าห้องคนอื่นไม่เคาะประตู
โอ้ยมันจะอะไรนักหนาของฉันมันก็เหมือนของแกแหละแก่ป่านี้แหละและเนี่ยลุกขึ้นได้แล้วไปทำกับข้าวให้ลูกๆกินนู่นไป ลุกได้แล้ว
ป๊อป มาได้สักทีนะแกน่ะนั่งก่อนสิแม่มีอะไรจะคุยด้วย
นี่ แม่มีเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็แม่ยายแกนะสิเขาน่ะชอบทำตัวว่าของทุกอย่างในบ้านหลังเนี้ยเป็นของเขาคนเดียวไม่หนำซ้ำจะเข้าห้องแม่น่ะก็ไม่เคาะประตูนะป๊อปแล้วอีกอย่างน่ะเสื้อผ้าแม่น่ะจะเอามาใส่ก็ไม่ขออนุญาตทำไมต้องทำตัววุ่นวายแบบนี้ด้วย แม่ว่าเขาไม่น่าจะรู้จักคำว่าพื้นที่ส่วนตัวนะ
อ้าวยายฟ้าเธอรู้จักคำนี้ด้วยเหรอ
ไม่ นี่ไม่หาอะไรอยู่เนี่ยเช้าแล้วนะ
มายหาเสื้อพี่คือมายเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่แล้วก็ใส่ไปแค่ครั้งเดียวเองนะ มายเอาไปซักแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะนี่ มายอยากใส่ตัวนั้นไปวันนี้อ่ะ
ไม่หมายถึงตัวนี้หรือเปล่าลูก
แม่คะ แม่เอาเสื้อมายไปใส่แบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ
ก็พอดีเสื้อแม่มันเก่าอะมายแม่ก็เลยเห็นตัวนี้มันสวยก็เลยมาลองใส่อะแต่จะว่าไปแล้วแม่ก็ใส่พอดีนะมายเหมาะกับแม่ไหมอะ
แม่คะ เสื้อผ้าพวกนี้มันเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะแม่ ถ้าเกิดแม่อยากได้เสื้อผ้าใหม่แม่ก็บอกมายสิคะมายพาแม่ไปเดินซื้อใหม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับแม่ ถ้าแม่อยากจะได้เสื้อผ้าใหม่หรืออยากจะได้เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยแม่ก็แค่บอกมายกับผมก็ได้ ไม่ใช่มาเอาของของมายเข้าไปแบบนี้อะแม่
อะไรกันนี่มันครอบครัวเดียวกันนะมายใส่แค่นี้จะเป็นอะไรไปแล้วอีอย่างนะมายแม่กับมายก็ผู้หญิงด้วยกันจะใส่อะไรไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าเกิดมายไม่พอใจแล้วก็แม่ถอดตอนนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยใครมา
แม่ อุ๊ย แม่เข้ามาได้ไงเนี่ย
แม่ทำไมแม่ไม่เคาะประตูก่อนนะคะ
อ่ะแล้วทำไมฉันต้องเคาะด้วยนี่มันห้องลูกชายฉันนี่
แล้วแม่มาแม่มีอะไรอะครับ
อ๋อพอดีแม่จะถามว่าทำไมเครื่องทำน้ำอุ่นมันไม่อุ่นสักทีแม่จะอาบน้ำอ่ะ
แม่ แม่ลองเปิดสวิตช์มันหรือยังสวิตช์มันมีปุ่มอยู่ข้างล่างอะแม่ลองกดหรือยัง
อ้าวเหรอเดี๋ยวถ้างั้นแม่ลองไปดูแล้วกัน
อืม
แอะแอะ ถ้างั้นอันนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะแล้วก็รีบมีหลานให้ฉันล่ะ
แต่ จริงๆ แม่ก็ไม่น่าจะเปิดประตูเข้ามาแบบนี้เลยนะคะแม่ก็ควรที่จะเคาะประตูก่อนสิคะ เคารพความเป็นส่วนตัวกันบ้างสิคะแม่
อะไรนี่พวกแกสองคนแต่งงานกันแล้วนะจะมาส่วนตรงส่วนตัวอะไรกัน จูจี้จุกจิกจริงๆ
ว่า แม่น่าจะไม่รู้จักความเป็นส่วนตัวจริงๆอะ งั้นเอาแบบนี้ไหม พี่ว่าเรามาทำให้แม่พี่รู้ ว่าการมีพื้นที่ส่วนตัวมันเป็นยังไง
นี่เธอรู้ไหมว่าเธอล้ำเส้นลูกไปขนาดไหนแล้ว
อะไรกัน ก็บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของลูกชายฉันไม่ใช่เหรอมันก็เท่ากับเป็นของฉันอยู่แล้วนี่
ไม่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านป๊อปกับไมค์เขาเราสองคนน่ะก็เหมือนเป็นคนนอกถ้าเราคิดจะอยู่ด้วยกันน่ะเราก็ต้องมีขอบเขตถ้าเราไม่รู้จักมีขอบเขตเราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง นี่ยายฟ้าเธอยังไม่ชอบเลยคนอื่นเขาไปยุ่งของของเธออะคนอื่นเขาก็เหมือนกันเขาก็ไม่ชอบให้เธอไปยุ่งของของเขาเหมือนกัน
แต่ว่าฉันน่ะก็ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเนี่ยฉันผิดอะไรอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับการดูแลมันคือเรื่องความเป็นส่วนตัวเธอควรให้เวลาเขาสองคนบ้าง
ใช่ครับแม่ พวกผมสองคนเนี่ย กำลังอยากจะสร้างครอบครัวนะครับพวกผมก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวของพวกผมบ้าง ถ้าแม่แบ่งพื้นที่ให้พวกผมบ้างพวกผมแล้วก็แม่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไงครับ
โอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วต่อไปฉันจะระวังแล้วกัน
ไหนๆแม่ทั้งสองคนก็เข้าใจแล้วเนี่ย ถ้างั้นพวกผมขออนุญาต หนีไปพักเที่ยวที่เขาใหญ่สัก2-3 วันนะครับ เห็นว่าแม่สองคนอยากได้หลานไม่ใช่เหรอครับ
อยู่แล้วจ้า
นั้นเดี๋ยวแม่จะดูแลยีฟ้าให้เองนะป๊อปไม่ต้องห่วงนะลูก
งั้นพวกเราสองคนขอตัวนะคะ
จ้าลูก รักแหละ